เสิร์ฟ เสิร์ฟออกมา บอลแรกมีปัญหาครับราชภัฏอุบลได้แต้มก่อน ขึ้นมาเป็นหนึ่งศูนย์ฮะ ราชภัฏอุบลเสิร์ฟต่อเสิร์ฟมา บอลแรกรับได้ไว้ในกองบินเอ็ด ลูกนี้ต้องยกให้ฮะ สกอร์อยู่ที่หนึ่งเท่ากันครับตอนนี้ กองบินยี่สิบเอ็ดเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ เสิร์ฟโดยเบอร์สิบสามครับเสิร์ฟออกมา แดนของราชพลตบโดยจันลีฮะ สกอร์อยู่ที่สองต่อหนึ่งฮะ ราชภัฏอุบลเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ เสิร์ฟมา เป็นของกองบินเอ็ด แก้เกมไป ลูกนี้ ราชภัฏอุบลขอตบมายังไม่เป็นผล กองบินเอ็ดแก้เกมมา แดนของราชภัฏอุบลตั้งขึ้นให้เพื่อนลูกนี้กระโดดตบ ลงใส่เส้นฮะ สามต่อหนึ่งฮะ ราชภัฏอุบลเป็นฝ่ายเสิร์ฟ เสิร์ฟโดยเบอร์สิบห้าครับพี่ปุ้ย เสิร์ฟมา แดนกองบินเอ็ด ตบมาแล้วลูกนี้งัดขึ้นไปได้ ราชภัฏอุบลได้แต้มต่อครับเป็นสี่ต่อหนึ่งครับ ปะปุ้ยเป็นฝ่ายเสิร์ฟต่อ เสิร์ฟมา เสิร์ฟได้สวยฮะ ต่อที่ห้าต่อหนึ่งครับราชภัฏอุบลเสิร์ฟต่อ เสิร์ฟมาลูกนี้ฝังไปหน่อยฮะ เสียแต้มให้ฝั่งกองบินยี่สิบเอ็ดไปครับเป็นสองต่อห้า กองบินเสิร์ฟโดยเบอร์ยี่สิบเอ็ดครับ เสิร์ฟออกมา ไม่ข้าม หกต่อสองฮะ ราชพล เสิร์ฟมา แดนกองบินเอ็ดตั้งขึ้น ตบมา นี่แน่ ตบแบบเน้นๆนะเบอร์สาม สับไปที่สามต่อหกครับกองบินยี่สิบเอ็ดเป็นฝ่ายเสิร์ฟ เสิร์ฟมาแล้ว นี่แน่ งัดมา ตั้งขึ้น แล้วก็แก้เกมไป ราชวงศ์ หยอดมาแล้วเอาสิ หยอดโดยเบอร์หนึ่งนะฮะอาจารย์หลี หยอดแบบงงๆค่ะ เจ็ดต่อสาม ราชวงศ์เป็นฝ่ายเสิร์ฟ เสิร์ฟมา บอลมาแล้วลงไหมไม่ลงฮะ แปดต่อสาม เสิร์ฟมา ล้นมาล้นกลับมาคืน ลูกนี้หยอดไม่ถึงฮะ เสิร์ฟมาเสิร์ฟออกไปเลยครับถือว่าเบรกเกมได้ดีครับ แต้มกลับมาเป็นกองพิเศษนะฮะได้แต้มสี่ต่อเก้าครับ กองพิเศษเสิร์ฟมาโด่งๆครับ ปะปุยตั้งขึ้นลูกนี้ เบอร์สิบตบออกไปเลยครับ จี้มาแล้วฮะจี้มาแล้วตอนนี้ห้าต่อเก้า กองพิเศษเสิร์ฟมา เสิร์ฟออกครับ ประกอบที่สิบต่อห้า จัดขวัญ เสิร์ฟมา จะมีจีเอ็ดยังไงลูกนี้ขอแก้เกม อาจารย์ขวัญตั้งขึ้นสวยๆตบ ยังไม่เป็นผลกองบินเอ็ดว่าไงลูกนี้ช่วยกันไหมช่วยกัน ช่วยกันจนคนล้นมา มาฝั่งของราชภัฏอุบลเสียแต้มไปเป็นสิบเอ็ดต่อห้าครับ อาจารย์ขวัญเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับเสิร์ฟมา แดนกองบินเอ็ดตั้งขึ้น แก้เกมมาก่อน ว่าไงราชพลตั้งขึ้นแล้วพี่โบลี่หยอดหยอดยังไม่เป็นผลเอาละกองบินกองบิน กองบินอยากจะแก้เกมไปเลยด้วยบอลที่สองนะฮะ สิบสองต่อห้าครับ เสิร์ฟต่อไปอีก เสิร์ฟมา บอลแรกสวยงามแก้เกมมา ราชพลบลแก้กลับเหมือนกันเอาละสิกองบินเอ็ดมายังไงลูกนี้ตบสามเมตรมายังไม่เป็นผลฝั่งราชพลเบอร์สิบขอคืนนี่แน่โดนไหล่ฉันไม่เป็นไร โอ้ ผ่านครับลูกเกรงใจครับลูกนี้ ต้องระมัดระวังครับลูกเกรงใจ ฝั่งของกองบินยี่สิบเอ็ดขอเปลี่ยนตัวครับ เบอร์หกออกเบอร์หนึ่งเข้าไปครับ ตอนนี้สกอร์ที่สิบสามต่อห้าครับ อาจารย์ปันอาจารย์ขวัญนะฮะเสิร์ฟต่อ เติมเต็มแรงมา ลูกหล่นมาทางราชภัฏอุบลเบอร์สิบตบเลยนี่แน่ตั้งมา มีหยอดไปเอาละ ราชภัฏตบเลยพี่โบลิ่งยังไม่เป็นผลกองนี้ตั้งเหมือนกันโด่งๆเหมือนลูกโป่งสวรรค์ มาแล้ว ปะปุ้ยตั้งขึ้นเบอร์หนึ่งตบยังไม่เป็นผลอีก กองบีเอสแก้เกมไป ราชภัฏอุบลว่ายังไงขออีกครั้งที่เจ็ดแล้วนะนี่เจ็ดแล้วนะนี่ ไล่บอลกลับมา แก้เกมไป ไม่พ้นเน็ตนะฮะ แต่ไปเป็นสิบสี่ต่อห้าฮะอาจารย์ขวัญเสิร์ฟต่อครับ เสิร์ฟมา แก้เกมมาข้างหลังเอาแล้วสิ
อาจารย์ขวัญไม่ไม่ทันนะฮะ ลืมไปฮะว่าใส่เกียร์ดีฮะจะใส่เกียร์อาถอยก็ไม่ได้ฮะ ต้องยอมค่ะต้องยอมลูกไหลหลังของกองบินที่สิบเอ็ดครับ
หกต่อสิบสี่แล้วตอนนี้ ลิโบโลงัดขึ้นแล้ว พี่โบ กะว่าจะยอดฮะ กระโดดช้าไปครับ เจ็ดต่อสิบสี่ครับ ของกองบินยี่เป็นฝ่ายเสิร์ฟเสิร์ฟมา แรกต้องแก้เกมครับ โค้ช เอาละกลับมาที่สนามครับกองบินเสิร์ฟมานี่แน่
เรียกบอลโล่ลบนะฮะ
จะได้ที่สนามเตรียมถูพื้นนะครับเตรียมถูพื้น ลบไปแล้วหนึ่ง ตอนนี้เก้าต่อสิบสี่ครับเริ่มจี้เข้ามาแล้วเสิร์ฟอีกครั้ง ไม่ข้ามครับเสียแต้มให้กับราชวัฒน์อุบลไปครับสกอร์ที่สิบห้าต่อ เติมออกมาอย่างสวยๆเบอร์หนึ่งแก้เกม ราชบุรีเล่นกันสองคน ยังไม่เป็นผล ฝั่งของกองบินขอคืน ยังไม่ผลเช่นเดียวกัน ตั้งมา ขอแก้เกมไปก่อน เอาละกองบินตั้งขึ้นตบไม่ตกลูกนี้หยุดยอดไปดีกว่า ไม่ข้ามนะฮะเสียดายนิดหนึ่งฮะ สิบหกต่อเก้า ราชบุรีเป็นฝ่ายเสิร์ฟต่อ เสิร์ฟมา มาแล้วอยู่ในแดนราชวงศ์ตั้งขึ้น ตั้งขึ้น โอ้โหเรียบร้อยครับคุณอีทของเราตกเองฮะเบอร์หกนะฮะ เดี๋ยววุ้นเสิร์ฟมา ของ เกือบไปฮะอีกนิดเดียวครับ สิบแปดต่อเก้าครับ ฝั่งราชบุรขอเปลี่ยนตัว เบอร์สิบห้าออก ป้ายป้าย เด็กหนึ่งไปใส่ล่ะ คือพิตาหา โอเค ไปจับกันใหม่ค่ะ โอเคค่ะโค้ชหลงนะคะโค้ชหลงค่ะ โค้ชไม่ได้ดูป้ายค่ะ เรียนมาเยอะค่ะโค้ช เป็นโค้ชทุกสนาม เกมเริ่มต่อไปฮะหลังจากการเปลี่ยนตัวเสร็จครับ เอาละ แย่งกันมุมเดิมอีกแล้วฮะ สกอร์เป็นสิบเก้า ต่อเก้าครับ ราชวงศ์เซิร์ฟนี่แน่ ออกอีกครั้งหนึ่งครับ ยี่สิบ ต่อเก้า เปิดมา บอลแรกมีปัญหา บอลสองต้องแก้เกมยากขึ้นครับ สกอร์ที่ตอนนี้ยี่สิบเอ็ดต่อเก้าครับฝั่งของกองบินยี่สิบเอ็ดขอเวลานอกครับ เบอร์ยี่สิบเอ็ดออกครับเบอร์หกเข้าไปครับ ปีนี้มีหลายรางวัลด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นขวัญใจวอลเลย์บอล นะครับแล้วก็รางวัลอะไรอีกนะ อ๋อผู้เล่นยอดเยี่ยมอีกหนึ่งรางวัลทั้งชายและหญิงนะฮะ เพื่อพระราชทานนะฮะ อ๋ออ๋อ โอเคมีถ้วยรางวัลให้ด้วยนะครับปีนี้ เอาละกองบินเอเซอร์มา แต่ของราชบุรีตั้งขึ้นอาจารย์หลีตบมาแล้วลูกนี้โอ้โห ตบแบบไม่ยั้งมือ ยี่สิบสองต่อสิบ พี่แอลฝั่งของราชบุรีเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับเบอร์สิบเอาละราชภัฏอุบลขอเปลี่ยนตัวครับเอาอาจารย์ขวัญออกมาพักนะฮะดมยาดมสักครู่หนึ่งครับ เปลี่ยนเบอร์ห้าเข้าไปนะฮะ เปิดมาฮะหมดแรงเสียแต้มให้กับกองบินที่เป็นไปครับเป็นสิบเอ็ดต่อยี่สิบสอง เบอร์สิบสามครับกองบินยี่สิบเอ็ดเป็นฝ่ายเสิร์ฟ เสิร์ฟมา ของราชบลลูกนี้ต้องทำยังไงฮะแก้เกมมา เป็นการของเป็นยี่สิบเอ็ดตั้งขึ้นแล้ว โฉบลงไป เรียบร้อยครับ อยู่ในถังสีส้มนะครับบริการ น้ำแข็งฟรีนะครับท่านไปตักได้เลยนะครับ พี่ดวงฝั่งราชบลเป็นฝ่ายเสิร์ฟ เสิร์ฟมาเหมือนลูกโป่งสวรรค์นะลูกนี้ ตอนนี้แก้เกม ราชบลเบอร์ห้าตบเลยมิเย่เป็นฝ่ายเสิร์ฟ เสิร์ฟมา แดนของราชบลอาจารย์หลีตบเปี้ยง ตั้งการไม่ทันนะฝั่งของกองบินยี่สิบเอ็ด แมตช์พอยต์ของราชภัฏอุบลฮะต้องจับตาดูคุณรัตยาจะทำได้ไหมครับเสิร์ฟมาแล้วครับ บอลแรก ได้โอ้โหแก้เกมไม่ทันครับ เรียบร้อยครับ ราชภัฏอุบลราชธานีครับ ชนะ